อนุญาตใส่แว่นนะครับพี่
ได้เลยทำไม้ฮะใต้ตา
เอาได หล่อ
ๆคิดถึงพี่ๆ
ช้ำ
หล่อมากหล่อมากหล่อมาก
เหมือนกันนะไม่ได้เจอกันนานอันนี้พูดจริงมีประเด็นอะไรด้วยเหรอ
เออ
ไปทำอะไรมาหล่อขึ้น
มี
มีประเด็นแบบโหแบบไอ้นี่มากใช่เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย
ทำไมอ่ะต้อง เออ เข้าเลยได้ไหม
ไม่น่าจะมีเริ่ม
เริ่มแล้วเนี่ย
เอาดิ
เออ
เอามันก็ไม่พร้อม
แดดร้อน
อ้าว
ไม่พร้อม
เออทำอะไรมาคะเกาหลีไปเกมมันหลุดออกมา
อ๋อ
เออ
ก็ไปทำหน้า
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าว พูดจริงปะเนี่ย
จริง
ทำอะไรบ้างแบบ
ก็คือไปทำหน้าในที่นี้ก็คือไปแบบไปเขาบอกว่าที่เกาหลีทำผิวดี
อ่า
ก็แบบมีไปเลเซอร์มีไป ทำอะไรอะฉีดอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ฉีดพวกแบบฟิลเลอร์สารต่างๆนะที่เป็น
อ่าอ่า เออ
พิธี ไม่ใช่พิธีกรรม
ไม่ใช่ศัลยกรรม
ที่เป็นวิธีการของคุณหมอเขา
เออ เออ
รวมๆอะไรก็ได้ครับหมอให้แบบ หน้าใสๆไปยาวๆแล้วถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้มีผ่าไม่ได้มีอะไร
เออ เป็น feel หัต
จัดไปเยอะไหมพี่เกด
เป็น feel หัตถการเหรอ feel หัตถการเออ
ใช่เป็น ใช่ใช่ประมาณนั้น
ไปใช้ไปเยอะไหมแบบเทคโนโลยีต่างๆที่เกาหลี
ก็เยอะอยู่นะ
เออ
ก็หมายถึงว่าแบบหลายโปรแกรมอยู่คือคุณหมอก็จัดให้เราเลย
หลายโปรแกรม
อืม
เราก็แบบ เอาเลยครับหมอ
แต่เห็นผลนะพี่เกด
จำได้ไหม
เฮ้ย
จริงหน้ามันแบบเด็กลงอ่ะ
เดี๋ยวบุ๊กเลยว่ากลางปีไปอีก
เดี๋ยวเรากี่ขวบ ตอนเนี้ย
เอาทองตอนเนี้ยไม่เอาเงินเอาท
ดูแล้วอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ทองแพง
อง
พอทำมาแล้ว
<laughs>
ก็เรียก
พอใจ
ว่ามีช่วงเวลาทำคือคุณเต้ยพงษ์ชวนไป
อ๋
อ๋อแต่
คุณเต้ย
อ
พงศกร
พงษ์บอกว่าพี่ไปไหมหลังปีใหม่อะไรเงี้ยผมว่าโอเค3 วัน
อืม
ไปแล้วก็ไปได้ไปดูแลรักษาหน้าแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปวิ่งที่นู่นแล้วแป๊บเดียวก็กลับเลย
อ๋อ
ประมาณนั้น
ไม่
อันนี้
ใช่
ได้เจอใครเลยเหรอะฮะ
คือครั้งแรกที่ทำ
ไม่
หล่อเลยไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอใครเลยเจอไปกันสองคน
ถ้าเจอใครก็ดีสิไม่
เอ้ย
อยากเจอใครอ่ะ
เออ
มีใครให้เจอเลยอ่ะ
เออ
ไปกันแค่นั้น
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้คือครั้งแรกที่ทำหล่อเลยไหมคะแบบจัดเต็ม
ไม่ครับไป 2-3 ครั้งละ
อ๋อเราไปสองครั้งแล้ว
เคยไปถ่ายรายการตั้งแต่คนดีที่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งตอนนี้คือเราพอใจเลยไหมทำแล้วแบบเป็นอย่างที่เรา
คือเอาจริงๆอะส่วนตัวเป้าหมายผมอะคือผมมาดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วยแบบ
วาดหวังไว้
อืม
เล่นกีฬาแล้วก็ ที่บ้านเราก็ดีคือผมก็รักษาอยู่แต่เพียงแค่ว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยสักแป๊บหนึ่งแล้วก็
อืมอืม
ไปทำหน้าด้วยในจังหวะเวลาที่เหมาะสมผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีได้กลับไปลองอะไรใหม่ๆก็เลยคิดว่า
อืม
ปีหนึ่งสัก 1 ถึง 2ก็พอแล้ว
อืมอืม
เพราะที่บ้านเราก็มีหมอเก่งๆที่คอยดูแลเราอยู่ ส่วนไอ้หน้าเรียวหน้าอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นเพราะออกกำลังกายด้วย
เออ เออ
ใช่แต่ว่าก็พยายามดูแลผิวหน้าให้ดีที่สุด
แล้วถ้าขั้นแบบศัลยกรรมอย่างเงี้ยพี่เกดคิดว่าเราใกล้ใกล้ถึงเวลาอย่างที่แบบต้องทำต้องดึง
เราอยาก
Endotine หรืออะไรเงี้ย
ทำไมรู้จักอ่ะ
มันคืออะไรวะ
ไม่อ่านใน Google ไง
ขอโทษ
Google มันขึ้น
เคยได้ยินเขาดึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ Endotine Endotine
เอาพูดจริงนะ ยังไม่ถึงเวลา
เออ
ไม่ใช่คือรู้สึกว่า ยังไม่อยากไม่รู้เจ็บไหมยังไม่ได้ศึกษาแต่เคยได้ยินว่าคิดว่าสักวันหนึ่งในอนาคตถ้ายังต้องทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้วยังอยากหล่ออยู่อะ
อืม อืม
ก็คงต้องทำ
เออนิดนึง
เอาไว้ในอนาคตไว้ในอนาคต
คิดว่าอีกกี่ปีคิดว่าแบบเราถึงจะแบบอ้าวต้องใช้แล้วแหละต้องทำนะ
โหยผม โหยผมหล่อไปยาวๆเลยอ่ะมัน
โอ้
เออ
น่าเกลียด
คือเรามั่นใจว่าทำมาครั้งนี้แล้วเราหล่อไปอีกกี่ปีเลยพี่เกด
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่คิดว่าอีกสัก2-3 ปีอ่ะค่อยว่ากัน
เออ
เออ
ใช่ใช่
มีเพื่อนแซวยังหล่อขึ้นระดับไหนอะไรเงี้ยเป็นบอยกรอย่างอะไรเงี้ยเขามาแซวบ้างยัง
หน้าเด็ก
จริงๆเพื่อนแซวไม่มีผลนะเพราะผมรู้ว่าตัวเองระดับไหนอยู่
เอ
โอ้
โอ้ย
อ
ถ้า ranking ในกลุ่มนี่เราอยู่เบอร์ไหนพี่เกต
ranking ในกลุ่มเหรอ
เออในกลุ่มน่ะเราอยู่เบอร์ไหน
โหยผมไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นถ้าเบอร์หนึ่งมันเกินไป
เบอร์หนึ่งปะ
ไม่
เบอร์หนึ่งเราให้ใครเบอร์หนึ่งเราให้ใคร
เออ
เจมจิไป
อ่า เบอร์สองล่ะ
เบอร์สอง
วลินทรดิ
ตอนนี้ อเล็กเขาดูมั่นๆ
เบอร์สองก็เป็น
อ่า
แต่เขาไม่น่าจะสู้ผมได้
ก็เบอร์สองอ่ะเราอ่ะ
เรายอมเป็นเบอร์สอง
เบอร์สองเป็นเบอร์สองแล้วกัน
เออ
เอาแล้วบอยกรเบอร์ไหนบอยกร
โหบอยกรช่วงนี้แบบว่าดูจะทำงานกลางคืนบ่อย
เออเออเออดูแลร้าน
หมายถึงว่าไปดูแลร้านตัวเองบ่อยอาจจะมีความทรุดโทรมบ้าง
เออ
บอยกรตอนนี้เอาไปอยู่ที่ห้า
อ๋อแสดงว่าทรุดโทรมเลย
โอ
โอ้ล้างท้ายเลยเหรอ
้
ขอโทษนะเพื่อน
เออ
อันดับบอยกรหล่นไปเยอะเลยนะ
หล่นหล่นหล่นเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกัน
อืม
ใช่
อ่ะเมื่อกี้เรื่อง
ประเด็นอะไรประเด็นเกาหลีเนี่ยเหรอ
ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้
อ่ะไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆเอาสนุก
เจมส์จิ
ทำไมอ่ะอ๋อ
คุณพ่อสุดหล่อของเรา
ได้แล้ว
อืม
ใกล้คุณภรรยาใกล้คลอดแล้ว
ใจ
อ่าใช่
รับขวัญ
เฮ้ย
หลาน
ทอง
เขาบอกแล้ว
ยัง
แพงมากนะช่วงเนี้ย
ขวัญหลานจะ
ใจทองแพงมากพี่เกด
ไม่แต่เรามันต้องคนคาดหวังเรื่องต้องเป็นทองอย่างหรือเปล่าพี่เกดแล้วขวัญหลาน
ก็คือเคยพูดไว้แล้วคือผมอ่ะเป็นคนไม่ผิดคำพูดอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าน้ำหนักเท่าไหร่คือเราขอไม่เปิดเผย
<laughs>
แต่ก็ตั้งใจจะไปให้น้องจริงๆ
ก็สัก5 บาท
อันนี้จากใจเลยตั้งใจจะไปให้น้องเลยถามว่าเพย์ที่ซื้อเครื่องเพย์ห้าที่ซื้อให้อ่ะเป็นหมื่นๆอ่ะได้เล่นหรือเปล่าถ้าไม่ได้เล่นเอามานี่เดี๋ยวจะไปสมทบทุนแล้วเอาทองไปให้
อืม อืม เออ เออ
อัน
จริงๆ
เราถือเคล็ดไหมว่าจะต้องให้กี่บาทอะไรแบบนี้
อ๋อ
หลาน
ต่ำห้าเนาะ
เคสถือหรือไม่ถือเนี่ยอยู่ที่ราคาทองตอนนั้น
อ่า
ตอนนี้ก็บาทละ 70,000แล้วนะ
ซึ่งตอนนี้ก็เกือบ 70,000
เออ
เกือบ70,000 แล้วครับทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวซื้อให้น้องแน่ๆแหละแต่
ตอนนี้เกือบ 70,000แล้วนะ
อืม
ไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวน้องก็บอกเอง
แล้วเจมส์จิได้ request มาไหมว่าแบบว่าเอ้ยต้องรับประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้
ผมคิดว่าใจเขาก็อยากจะ request อยู่นะ
อืม
แต่เขาคงไม่กล้า
อืม
อ๋อ
แต่เราเป็นลูกเจ้าของร้านทองไงมันก็ต้องต่ำ 5 บาทเนาะพี่เกดเนาะ
มันจะเสียหน้าไม่ได้นะพี่เกด
หน่อยไม่ได้ไง
เงินผมไง
หมายถึงถ้าเราต้องเอา
คือเราต้องลงทุนให้น้องไง
เออ
แต่ว่าก็นั่นแหละฮะด้วยความที่แบบทองแพงด้วยช่วงนี้เนาะถ้าเกิดแบบทองแบบถูกๆหน่อยเจมอาจจะได้5 บาท10 บาท
นี
ตอน่นี้ก็ลดเหลือกี่บาท
ไม่บอก
แต่จริงๆจริงๆพี่เกดมีเตรียมซื้อไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีตอนที่ราคามัน
เห็น
คือผมก็รู้สึกเสียดายนะน่าจะซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ขึ้นอย่าง
ตอนนี้ขึ้น
ซื้อไว้เลยเหรอครับตอนที่แบบว่า
มีอยู่บ้างครับมีอยู่บ้างแต่อันนั้นตั้งใจเก็บไว้ส่วนตัว
เราเห็นโพสต์เจมส์จิที่โพสต์ถึงคุณภรรยาและคุณลูกล่าสุดเราได้อ่านไหมซึ้งไหม
ว่าไงอ่ะไอ้ที่
ที่เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยกับบทบาทนี้อะไรอย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ย ละเอียดมาก
ซึ้งครับคือเอาจริงๆส่วนตัวเจมอ่ะเป็นคน มี detail เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
จ้ะ
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ไหมแต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาโพสต์ออกมาหรือว่าชีวิตของเจมในตอนนี้อ่ะเริ่มแบบว่ามีความเป็นส่วนตัวที่ให้คนเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบ เป็นคนมี detail ที่ละเอียดแบบนี้อยู่แล้วก็ จริง ๆ ก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะก็แบบ รู้สึกไงดีเรารู้สึกว่าแบบลุ้นไปกับเขา
อืม
รู้สึกแบบมีความสุขไปกับเขาแล้วก็แบบตื่นเต้นไปกับเขาว่าแบบโหน้องกูที่กูเคยพาขึ้นรถไปกองละคร
อืม
วันนี้เป็นคุณพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้ดีเพราะตัวเขาเองเลยเนาะ
ก็ตื่นเต้นดีใจไปกับเขาด้วยใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
เห็นการเติบโตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
อืม
คาตาเลยครับ
ขาตั้ง
ครับ <laughs>
ก็คือแบบเห็นมาตั้งแต่แบบเออผมไปกองด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
เออ ในขณะที่พี่
ลันลาอยู่
ละลายอยู่
<laughs> โอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณนะค่รับขอบคุณครับขอบคุณครับ